หลังจากที่คุณแม่กับคุณลูกคุณพ่อกับคุณลูกต้องแยกกันทำหน้าที่นะครับแต่ว่าในรอบนี้ พ่อกับลูกแม่กับลูกจะได้อยู่ด้วยกัน
เป็น tag team
เพื่อช่วยกันทายภาพปริศนาจาก คุณอุดดี้ครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมมองหน้าตาตะลึงขนาดนั้นนะลูก
ตกใจ
ทำไมล่ะ
ระวังเขาสะกดจิตนะลูก
เดี๋ยววันนี้พี่วาดให้ง่ายๆเนาะ
หน้าเขากี้เลย
พี่วาดง่ายนะ ใครเป็นแผนกกดรู้ใช่ไหมใครเป็นแผนกทาย
รู้จักสุภาษิตไหมลูก
รู้จักไหมคะ
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้จัก
หนีเสือขึ้นภูเขาอะ
มี
ที่ไหนเล่า
มีแต่หนีเสือป่าจระเข้
ครับ
นี่งง
คุณจะพูดให้เด็กงง
งง
คุณนั่นแหละ
หนูยังไงล่ะ
พูดให้เด็กงง
ผมไม่เขียนแล้วกัน
นี่
พร้อมนะครับมีภาพปริศนาอยู่5ภาพด้วยกันภาพที่1เริ่มครับ
เห็นแล้วพอทราบกดได้เลย
ต่อไปปั๊บกดเลยนะครับ
อันนี้ชื่อมิสเตอร์เฮนริก
ผมว่า
เริ่มงงแล้ว
น้องออสตินแกไม่สนใจจะกดเลย อะไรหามะขามเทศด้วยเนี่ย
ป้าบอกแล้วให้กดเลย
สอยดาวเหรอคะ
สอยดาว2คะแนนครับสอยดาว
สอยดาวโอเค
ต่อไปเป็นภาพที่2ครับ
อันนี้ไม่ยากนะคะ อันนี้ไม่ใช่สุภาษิตไม่ใช่คำพังเพย
ผมนึกว่าลูกคุณยานีเหรอนะ
มิสเตอร์เฟเดอเรอร์ อ้าวดูดีๆดูดีๆ
เอาละ ครับ
ฮะ
เขารู้เลยครับเนี่ย
ครับ
วันเด็กครับ
วันหนึ่งนะครับแล้วก็เด็กได้2คะแนนครับ
ครับผม
นี่
เดี๋ยวก่อน
วันไงวัน
วันหนึ่ง
แล้วก็หนึ่งบวกจุกนมคืออะไร หนึ่งบวก
หนึ่งภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก
โอ้เป็นเด็ก
วันนี่บวกกับรูปอะไรไปกี้นี้
เด็ก
อ่ะเป็นอะไร
วันเด็ก
ถูกตอบเลยดิ
เห็นไหมวันเด็ก
วันเด็ก
นี่คุณไม่ได้ยินเองหูตึงหรือไงเนี่ยฮะ
แม่ ขอโทษนะอย่างอื่นหย่อนหมดเว้นหู
ต่อไปเป็นภาพที่3ครับ
อะไรอะไร อะไรคุณพ่อ
ไม่รู้จะผิดหรือเปล่า
อะไรนะครับ
Coconut tree อ้าวก็ถูก
ก็ถูก
ต้นมะพร้าวไง
แม่ตลกแต่เด็ก
แต่ว่าตลก
ตลกแต่เด็กนะครับเนี่ย
เอาพ่อพูดมา
เอาตอบ
ผมว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหรือเปล่า
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ใช่
ทีม
ทางนั้นตอบไหม
ไม่ตอบได้เลยค่ะ
ตอบได้เลยครับได้1 คะแนน
กระต่ายตื่นตูม
ไหนล่ะกระต่าย
กระต่ายหลบอยู่ตกใจวิ่งหนีไปแล้ว
ตอบไปอีก1 คะแนนนะครับ
เก่งมาก
เอาวาดให้จบ
เก่งมาก
นี่ดูลุงเขาวาดไปเรียนกับลุงก็ได้นะ
ครับเก่งมากครับแม่จริงๆแล้วผมเกือบตอบอีกอย่างแล้วเนี่ย
ตอบว่า
อุ้ยตายมะพร้าวหล่น
สนุกนะเรื่องเนี้ยผมนี่กำลังอ่านเกือบจบแล้ว
โทษครับ
คุณกำลังอ่านกระต่ายตื่นตูมเกือบจบแล้ว
เมื่อกี้ผมบอกว่าอุ้ยตายมะพร้าวหล่นลูกผมถามกดเลยไหม เดี๋ยวก่อนยัง
ภาพที่ 4 ครับ
อันนี้คงยากสำหรับเด็กนะคะ เดี๋ยวเผลอพูดได้หนึ่งปุ๊บเป็นสุภาษิตปุ๊บไม่พูดละ
ผมไม่ค่อยพอใจกับคุณ
ทำไมคะ
แกว่าคนแต่ละลูก ผมน้อยทั้งนั้นเลย มันเกี่ยวข้องอะไรกับผมป่ะเนี่ย
แต่คุณไม่คิดอะไรนะ ฮะ ตอบมา
เห็น กงจักรเป็นดอกบัว
โอ้โหใช่เลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่เลยครับอีก2 คะแนนครับ
ให้เล่นอีกข้อไปเลยดีกว่าสนุกดี
ข้อ
เราจะได้กดบ้าง
5ครับ
โอ้โหซีเรียสมากเลยนะ
ไม่สายตาสั้นแล้วคุณพี่เขาว่าตัวเล็กด้วยนะคะ
กดกดกด โอ้ มันไม่มีอะไรแล้วล่ะอันนั้นลูกปลาแน่นอนปลามันกินมดเนี่ยน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
โอ้โห โอ้โห โอ้ได้2 คะแนนครับ
ชอบวาดรูปไหมคะออสตินชอบไหมวาดสวยนะพี่ป้าดูสวยกว่าคุณพ่อ
ถ้าจะด่าผมก็ด่าตรงๆเลยนะไม่ต้องไปชมลูกไม่ต้องมาตีวัวกระทบคาดนะฮะ
โอ้โหภาษิตภาษิต
เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาใครๆจะบอกว่า มีลูกอย่างนี้ไม่น่ามีพ่ออย่างนี้
หนักกว่าเยอะเลยนะฮะเนี่ย
หนักเข้าไปอีก
ครับหนักเข้าไปอีก
ทีมเจ้าชายไส้เดือนของเรานะคะกลับบ้านก่อนมีภารกิจนิดหนึ่งนะคะรับไป 30,000 บาท
ครับผม แม่จะไปกินพิซซ่าอิ่มแปร่เชียว
โอ้ยกินได้หลายวันด้วย
ครับผม
แต่ป้าสัญญาป้าเลี้ยงไปถึงร้านโทรหาป้านะ
โอเคไหมไป
เออ
ไปด้วยไปด้วย
ร้านพิซซ่าของป้านะรู้ป่ะ
สัญญาแล้ววันนี้งานราบรื่นด้วยดี
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะออสตินป้าขอบคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณโจโจ้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่
น่ารักมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณ
น่ารักมากครับน่ารักมีกี่คนเนี่ย
เก่งมาก
สองคนครับ
สองคน
ไม่พี่ต้อยถามถึงเมียว่ามีกี่คน
ครับผม อ๋อสี่ครับเมียสี่ครับ
อ๋อค่ะ
นี่คนเล็กใช่ไหม
ที่บ้านดูอยู่นะ
อันนี้คนเล็ก
ล้อเล่น
นี่คนเล็กใช่ไหม
คนเล็กครับ
คนโตเท่าไหร่ล่ะครับ
คนโต21ครับ
21แล้วเหรอ
21 แล้วครับ
ผู้ชายทั้งสองคน
ผู้หญิงครับคนโตผู้หญิงครับ
อ๋อมีพี่สาวนะครับ
ครับผมชื่ออะไรพี่สาวชื่ออะไร
พี่สาวชื่ออะไรลูก
ริต้า
วิตา
ริต้าครับ
โอ้อันนี้ชื่ออะไร ก่อนกลับบอกชื่อป้าสักคำเถอะชื่ออะไร
ชาราชิชาชาชา
ฮะ ป้าตู
ปาโต
ป้าตู
ดังๆ
แล้วขับ
Good, it's good.
โอ้โห
<laughs>
เอออย่าเชื่อเด็กเนี่ยไม่มีมารยาจริงพี่ตุ๊ก
โอ้โหให้เป็น
พี่ตุ๊ก
เหมือนฝืนยังไงไม่รู้
เออไม่ต้องพูดมากแล้วพักกันสักครู่ช่วงหน้าซุปเปอร์แจ็คพอตค่ะ
ครับขอบคุณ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 มาก
เก่งมากเลยลูก
มาตามนัด มาตามนัด